ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันเพื่อฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ ถ้ารักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน ไปหลงรักแฟนชาวบ้าน ถึงที่รู้ตัวคนน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็น ก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เท่านี้ได้พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี